ครับตอนนี้ก็อยู่ผม ygc นะครับอยู่กับเกมที่เอ่อปลุกความเป็นชายในตัวคุณ <laughs> เกมแอบมอง นองนะคะแอบมองนอง อะไรเกมนี้ง่ายๆเลยคุณต้องมองแอบมองเขาแอบมอง เฮ้ย เอ้ย เอ้ยใจเย็นดิใจเย็นใจเย็น ขอดูหน่อย โอ้เด็ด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 เอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหใหญ่จริงเลยเอ้ยเจ๊เออไอ้ โอ้โหถึงกระดาษต้องเอาขวดมาปิดเลยยี่เว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ย ใจเย็นดีหันไปก่อนอย่า อย่าพึ่ง อะไรเนี่ย โหถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงจะเปิดให้ดูเลยแหละ <laughs> เอาเอาไป เฮ้ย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  เฮ้ยได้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  ได้แล้วขออยู่ห่างๆยังห่วง อยู่ห่างๆยังห่วง เออเออเออผมไม่ได้มองนะผมมองนู่นท้องฟ้า เออ โอ้ย คุณเอ้ยโอ้ไม่ไม่ไม่ได้ได้มองเลยไม่ได้มองเลย ไม่ได้มองโอ้ไม่ได้มองเลยผมผมมองมองเรื่อยไรเรื่อยเปื่อยอ่ะไม่ได้มองเลย ไม่ได้มองไม่ได้มองนะไม่ได้มอง ไม่ได้มองเนาะ ไม่ได้มองเลยผมไม่ได้มองอะไรเลยครับผมไม่ได้มองอะไรเลยอ้า จะเต็มอยู่แล้วโอ้ยจะเต็มอยู่แล้ว เอาไว้เอาไว้เอาไว้ น้ำลายไหลเลย เฮ้ยผมไม่ได้มองไม่ได้มองไม่ได้มอง โอ้ โอ้ย ไม่ เอาใหม่ น้องสาวนมใหญ่จังเลยครับ เห็นแล้วอยากย้อนกลับเป็นเด็กอ่ะ ไอ้อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนึงอ่ะ อ้าวลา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 ปาปาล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 า อะไร บอกเลยว่าเรื่องนี้สามารถฝึกในการลอกข้อสอบได้นะครับผมแบบมองแล้วเออเฮ้ยไอ้ครูเขาไม่รู้เรื่องเลยแหละไอ้ครูเขารู้อยู่แล้ว เออลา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 อาปาปาปาลาลา เฮ้ยอะไร ผมมองอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่โอ้โหอะไรอะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ดาดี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 ดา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  อ้ออ้อลาลาลาโวโหโยโฮ โอ้ว้าว อ้าวโอ้ เมื่อไหร่จะได้เนี่ยโอ้ยแค่ผ่านชุดแรกนี่ก็ยากแล้ว สายหื่น อยากเป็นเด็กแล้วไอ้ สามสี่แล้วขอหน่อย โอ้ขอหน่อยนะ เฮ้ยโอ้ยยี่หกแล้วอ่ะไอ้ขอหน่อยอีกนิดเดียว อ้า อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนะอีกนิดเดียวนะได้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  ยาฮู วู้ ไงล่ะพี่นี่อยากย้อนกลับเป็นเด็กอ่าก็ขอจบกันไปก่อนจบกันแค่นี้ น้ำลายไหลเลยเจอกันใหม่ part หน้า part หน้าจะเล่นเกมอะไรกันเจอกันใหม่นะครับผมบ๊ายบาย
Stop looking at those whenever I get down.